สวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะ สวัสดี ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะพี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาก็ตอบแล้ว ขนมจีนคือกินได้ ขนมจีนนะกินได้ปลาร้าเนี่ยขอเป็นปลาร้าสุกก่อน แต่ถ้าเกิดจะกินน้ำปลาร้าไม่สุกกินดิบก็พี่ขอรอสักหกเดือนถึงหนึ่งปีไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีคุณนิสารัตน์อุ้ยวันนี้ทาง YouTube วันนี้ทาง YouTube ชิงอันดับนะคะ ขึ้นมาทักทายเป็นคนแรกเข้าเร็วกว่าทางเพจสวัสดีสองร้อยเก้าสิบเจ็ดท่านค่ะ โอ้โห ดีใจมากมากันเยอะมากเลย คือโดนปิดกั้นมาแบบรู้สึกว่าโพสอะไรไปแล้วรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีใครเห็นน่ะ วันสองวันนี้นะคะ แล้วแล้ว ก็เลยอยากให้ช่วยกันแชร์ให้พี่กันนิดนึงนะคะ อยากให้เพจพี่กันไปให้ทั่วๆถึงถึงกันนะคะ เพราะว่าพี่กันก็พยายามหาคอนเทนต์หรือความรู้ดีๆมาฝากคุณแม่นะคะ มาคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามไหนตอบไม่ได้พี่กันก็อาจจะขอข้ามบอกข้ามไปก่อนนะบางที ถึงแม้จะพยายามหาความรู้มาเยอะแล้ว แต่บางทีอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างนะคะ ตอบไม่ได้จะบอกว่าตอบไม่ได้นะ <laughs> แม่ผ่าคลอดให้นมลูกสามารถดื่มนมตราหมีและนมโอวัลตินและทานขนมปังหรือซีเรียลอาหารเช้าได้ไหมคะอู้ที่พูดมาเนี่ยของมีประโยชน์นะคะ เนี่ยทานได้เลยเนาะนมตราหมีกินได้นมโอวัลตินกินได้ ถ้าเกิดกลัวอ้วนก็กินรสจืดหรือว่าหวานน้อยนมโอวัลตินอะหวานน้อยหวานน้อยมากๆน้อยที่สุดอะเนาะเขามีอยู่เนาะพี่กันเคยเห็นขนมปังซีเรียลกินได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องงดไม่ต้องกลัวนะท่อน้ำนมอุดตันนะคะบางคนไม่กล้ากินอะไรเลยเพราะกลัวท่อน้ำนมตันก็จะบอกว่าท่อน้ำนมตันสาเหตุที่เกิดไม่ได้เกิดจากอาหารสาเหตุที่เกิดเกิดจากการที่เราเอานมนมออกไม่เกลี้ยงเต้านั่นเองค่ะ อืมเนาะ ทางการแพทย์ไม่ได้บอกเลยว่าเกี่ยวกับอาหารที่กินเมื่องั้นต่างชาติฝรั่งอ่ะที่เขากินแบบ กินพวกนมเนยอ่ะเขาอยู่ได้ไงอะคะเดี๋ยวนี้ต่างชาติจะบอกว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มากขึ้นนะคะ คุณโฟนปกติกินนมแม่วันนี้ให้น้องกินนมผงน้องไม่ยอมกินเลยทำยังไงดีนะคะวิธีการที่เราจะเสริมนมแม่กับนมผงก็คือกรณีถ้านมแม่ไม่พอเนี่ยเวลาเสริมให้เสริมคนละขวดที่พี่กันแนะนำเนาะก็คือเสริมคนละขวดแต่เมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาแบบนี้คือน้องไม่กินนมผงให้แม่ผสมในขวดเดียวกันได้โดยการผสมนมผงน้อยๆก่อนค่ะ เออเช่นสี่ออนผสมนมผงสักหนึ่งออนอีกสามออนเป็นนมแม่แล้วค่อยให้กินถ้ายอมกินค่อยขยับนมผงขึ้นแต่ถ้าไม่ยอมกินลดนมผงลงเนาะ แม่ให้นมกินพวกวิตามินหรือน้ำมันตับปลาได้ไหมกินได้ค่ะวิตามินซีวิตามินแคลเซียม เอ่อ วิตามินบีวิตามินดีเนี่ยกินเลยดีนะคะกินได้เลยน้ำมันตับปลากินได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกอาหารเสริมความงามอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปกินนะคะ เพราะว่าจริงๆคือกลัวเราไม่รู้ส่วนประกอบที่แท้จริงข้างในค่ะ น้องห้าเดือนค่ะยี่สิบห้าวันยังไม่คว่ำแต่นั่งได้นานค่ะ นั่งได้มั่นคงใช่ไหมแม่นั่งได้เองนั่งได้มั่นคงใช่ไหมแล้ว คือเขาลุกลุกขึ้นมานั่งเองได้หรือยังนะคะคือ step ถ้าไม่คว่ำพี่อยากรู้ว่าตอบคือไม่คว่ำแล้วเดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมานั่งเองได้ไหม เออหรือว่าแม่ต้องจับนั่งตลอดนะคะลองดูแล้วก็จริงๆแล้วก็ฝึกให้เขาพลิกคว่ำด้วยก็ยิ่งดีนะคะโดยการฝึกเนี่ยก็คือฝึกตอนท้องว่างแล้วก็หาสิ่งของมาหลอกล่อเขานอนหงายอยู่เนาะ เขานอนหงายอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็เอาจับนอนตะแคงเอาของเล่นมาหลอกล่อข้างหน้าเขาแล้วก็ให้เขามือเอื้อมมือแล้วก็พลิกก้นเขานิดนึงปุ๊บช่วยเขาพลิกคว่ำเขาจะเรียนรู้นะคะลูก หรือถ้ามีพี่ให้พี่ทำให้ดูแหละกิ้งให้พี่กิ้งตัวให้ดูนะคะ เพราะว่ามันมันมีผลนะกรณีที่ ลูกลูกที่มีพี่แล้วพี่มีแบบพัฒนาการไปก่อนเนี่ยเด็กเด็กเล็กเนี่ยเขาจะตามพี่ปีนป่ายคานอะไรเงี้ยถ้าให้พี่ทำเขาจะทำตามมองนะคะ ทำยังไงให้ลูกฝึกขวดได้บ้างคะกำลังจะแปดเดือน เออเวลาให้ขวดนมอ่ะคุณแม่พอดีว่าวันก่อนไปอ่านบทความมานะคะเอาอะไรเป็นขวดนมดีแล้วเนี่ยไม่มีขวดนมเนาะ เออใครมีปัญหาที่ลูกไม่ค่อยยอมกินขวดนมนะคะลองดูแบบนี้นะคะลองใช้วิธีการนะคะ อุ้มในท่าในท่าอัพไลท์หรือว่าหัวสูงนะคะแล้วก็ใช้จุกตรงนี้ค่ะ เขี่ยบริเวณอ่าให้ดูก่อนเขี่ยตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่าเขี่ยให้เขาเหมือนรู้สึกว่าอยากดูแล้วเขาก็จะไซส์พอเขาไซส์ปุ๊บเราก็เข้าไป นึกออกไหมคะพอเขาไซส์ปุ๊บก็เอาเข้าไป ให้เขาเหมือนกระตุ้นให้รู้สึก ไปกระตุ้นกลไกการดูดของลูกอ่ะจะเอาเข้าไปนะคะเขี่ยบริเวณริมฝีปากบนตรงนี้ค่ะ เขาจะมีการไซส์เหมือนเราเข้าเต้าแล้วเอาปากลูกไปเขี่ยกับเต้าเหมือนกันเลยนะคะเขาจะได้แบบรู้สึกแบบอัพอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ ลองวิธีการเวลาอุ้มลูกกินนมนะคะให้ลองโยกยกตัวถ้ามีชิงช้านั่งชิงช้ามีบอลโยคะให้นั่งบอลโยคะแบบนั้นอ่ะเด้งดึงโยกโยกเคิมเคิมเพลินเพลินลองดูนะคะ เลือกป้อนตอนอารมณ์ดีถ้าไม่อารมณ์ดีไม่กินก็เลือกป้อนตอนหิวอย่าให้หิวจัดถ้าหิวจัดบางคนก็ไม่กินนะคะ ลองดูนะคะแล้วก็อาจจะต้องเลือกจุกนมที่แบบ ถูกกับลูกที่ลูกชอบบางคนจุกนมแบบ ซื้อมาหลายอันเสียดายให้ทยอยซื้อนะซื้อทีละยี่ห้อมาลองนะคะนะคะฝากติดตาม YouTube เพจพี่กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ